บางคนยังไม่ค่อยเข้าใจเกี่ยวกับ down perm คืออะไร การจัดทรงผมคืออะไร เริ่มต้นจากการที่เราตัดผมใช่ไหมครับ เวลาที่ผมมันงอกออกมา มันก็มีความชี้ออกด้านข้างอยู่ดี แต่การทำ down perm มันเป็นการกด ผมที่อยู่ด้านข้างของเรา ให้มันเรียบลง ให้มันแนบลง เนี่ยคือข้อดีของการทำ down perm แล้วอีกคำถามที่คนมักจะถามเข้ามาว่า ผมยาวผมสั้นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เอาจริงๆไม่ได้เกี่ยวเลยครับ down perm คือเราจะทำบริเวณด้านล่าง ทำด้านล่างเพื่อให้ข้างๆของเรามันเรียบลง พอมันเรียบลงแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมครับ ปล่อยผมด้านบนลงมา มันจะมีความพอดี มันจะมีความเป๊ะ ทำให้เราจัดทรงผมได้ง่ายขึ้น มันก็จะทำให้เราดูดี ดูละมุน เป็นเกาหลี เพราะฉะนั้นไอ้ความดูดี ดูละมุน ดูเป็นเกาหลีอ่ะ มันก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เราแบบ ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น ผมเรียกไอ้สิ่งพวกนี้ว่าการที่ทำแบบกึ่งสำเร็จรูป เพื่อให้เราใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น สิ่งที่ผมอยากจะบอกอีกต่อไปนะครับ ต่อเนื่องกันเลย คือการจัดทรงผม การจัดทรงผมนะครับ มันจะทำให้เราสามารถที่จะได้ทรงผมอย่างที่เราต้องการ สมมติว่าเราจะยกข้างบนให้มันขึ้นสูง เราก็สามารถทำได้ครับ ให้เรานึกภาพถึงทรงผมเกาหลีที่เขามีการเปิดหน้าผากและมีการแหวกออกมาแต่ละข้างแต่ละข้างมากน้อยต่างกัน บางคนไม่รู้จะจัดยังไง อันเนี้ยก็จะสามารถทำได้ แม้ว่าเราจะอาบน้ำสระผมไปแล้ว เราก็จะยังได้ทรงผมแบบนั้นอยู่ อันนี้ก็จะทำให้เราได้ความรู้สึกของความง่ายมากยิ่งขึ้น จากที่เราอาบน้ำสระผม เซ็ตผม ใช้เวลา 20 นาที ก็ต้องเหลือเวลาในการเซ็ตได้น้อยลง นี่คือการจัดทรงผม เราสามารถทำทั้ง down perm และการจัดทรงผมไปในคราวเดียวกันได้ครับ